สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะขอมาแนะนำผลิตภัณฑ์ชุด Detox Kefir นะคะ จะแนะนำเป็นตัวแรกนี้ก่อนเลยก็คือตัวเจลล้างหน้าคีเฟอร์นะคะ ตัวนี้เลื่องลือมากเลยว่าประหยัดใช้ได้นานสุดๆนะคะ ขวดนี้นะคะ บางคนเนี่ยใช้ได้ถึง 6 เดือนด้วยกันนะคะ แล้วก็ล้างหน้าได้อย่างสะอาดล้ำลึกเลยนะคะ นอกจากสารสกัดจัดเต็มแล้วนะคะ ตัวเจลล้างหน้าของเราเนี่ยก็ไม่มีสาร SLS ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมหรือว่าสารกันเสียนะคะ เพราะฉะนั้นปลอดภัยมากๆเลยนะคะ พอล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวเซรั่มโทนเนอร์ค่ะ เซรั่มโทนเนอร์เนี่ยทำจากคีเฟอร์ล้วนๆแท้ๆ100%เลยนะคะทำงานเป็นทั้งเซรั่มและโทนเนอร์ในเวลาเดียวกันนะคะ ตัวเซรั่มโทนเนอร์เนี่ยจะช่วยในการปรับ pH นะคะ แล้วก็ทำลายพวกสิ่งสกปรกที่มันอุดตันอยู่ในรูขุมขน และก็กระชับรูขุมขนด้วยสำหรับคนที่เป็นฝ้ากระนะคะ ก็จะช่วยได้เหมือนกัน เพราะว่าตัวเซรั่มโทนเนอร์เนี่ยช่วยเรื่องความกระจ่างใสด้วย แล้วก็จะทำให้เวลาครีมบำรุงที่เราจะลงในขั้นตอนการต่อไปเนี่ยจะทำงานได้ดีขึ้นนะคะ เจลล้างหน้าไปแล้วนะคะ เซรั่มโทนเนอร์ไปแล้วนะคะ ต่อมาเป็นคู่ไคลแม็กซ์นะคะขายดีตลอดกาลคู่นี้นะคะ ก็คือตัวน้ำนมดีท็อกซ์คีเฟอร์แล้วก็ครีมบัวหิมะใยไหมคีเฟอร์นะคะ คู่นี้ค่ะเวลาใช้ก็คือจะให้นวดสลับกันนะคะ ไปมาอย่างละรอบนะคะ สาเหตุที่ต้องใช้คู่กันก็คือตัวน้ำนมเนี่ยจะเป็นตัวดีท็อกซ์นะคะ เขาจะลงไปละลายสิ่งที่มันอุดตันอยู่ในรูขุมขนเราอย่างง่ายดายเลย โดยที่เป็นเนื้อน้ำนมล้วนๆธรรมชาตินะคะ เป็นคีเฟอร์ล้วนๆ ไม่มีเม็ด bead เพราะฉะนั้นจะไม่ได้ขูดลอกทำลายหน้าผิวนะคะ สามารถทำได้ทุกวันนะ เพราะว่าเราอ่ะมีสิ่งอุดตันทุกวัน เราต้องแต่งหน้าทุกวัน หรือถึงเราไม่แต่งหน้าเราก็ต้องเจอมลภาวะ ถ้าเราไม่เจอมลภาวะเราอยู่บ้านเฉยๆใช่ไหมคะ มันก็จะมีเซลล์ที่มันเสียหรือว่าเซลล์ที่ตายแล้วเนี่ยเกิดขึ้นทุกวัน เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องใช้น้ำนมดีท็อกซ์ทุกวันนะคะ นอกจากเราใช้น้ำนมดีท็อกซ์แล้วนะคะ เราก็ยังต้องนวดสลับด้วยครีมบัวหิมะใยไหมนะคะ ตัวครีมบัวหิมะใยไหมคีเฟอร์เนี่ยเป็นตัวที่สามารถฟื้นฟูผิวเร่งด่วนได้เลยนะคะ เป็นทาเหมือนเป็นยาสามัญประจำบ้านได้เลยอะเวลาเราเป็นแผล เราแพ้อะไร เราคัน หรือว่ามีผื่นแดงขึ้น แม้แต่สิวอักเสบนะคะ ตัวครีมบัวหิมะใยไหมเนี่ย เนื่องจากผลิตจากคีเฟอร์ล้วนๆ100%เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสามารถทำให้ฟื้นฟูผิวตรงนั้นเนี่ยได้อย่างเร่งด่วนเลย หรือเวลาเราแพ้อะไรมานะคะ พวกครีมที่เราใช้แล้วก็ไม่ถูกกับใบหน้าเราเนี่ย ทาตัวครีมบัวหิมะใยไหมจะฟื้นฟูไวมากๆนะคะ หายแพ้ผิวแข็งแรงไวมาก เพราะฉะนั้นน่ะ ถึงให้นวดสลับกันนะคะ นอกจากดีท็อกซ์แล้วเราก็ยังต้องฟื้นฟูด้วยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้นะคะ แล้วก็สนใจอยากจะเริ่มต้นใช้นะคะ ก็แนะนำเลยค่ะสีตัวนี้เลยนะคะ หรือถ้าพื้นฐานนะคะ อยากจะทดสอบก่อน กลัวแพ้ ไม่รู้ว่าจะดีไหม หรือว่ายังไงนะคะ ทดสอบแค่ 2 ตัวนี้ก็ได้ค่ะ ก็จะรู้แล้วว่าเห็นผลแน่นอนนะคะ ผิวเราก็จะแข็งแรงขึ้นนะคะ อย่างเรามีครีมบำรุงที่มันดีๆอยู่แล้วเนี่ย เวลาทาก็จะทำให้ซึมลงไปแล้วก็ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ แนะนำเลยค่ะ ครีมบัวหิมะใยไหม ครีมน้ำนมดีท็อกซ์คีเฟอร์นะคะ